สวัสดีครับ สาระดีในคลิปนี้นำเสนอ 9 อันดับไม้กระแสมาแรงแซงโค้ง ไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
เริ่มจากชนิดแรกนะครับ นั่นก็คือ บอนสีศรีบุรีรัมย์นะครับ ให้ชมลักษณะความสวยงาม ความ โดดเด่นของใบนี่นะครับ มีหลากหลายสีสันอยู่บนใบใบเดียวนะครับ แล้วก็เป็นบอนโบราณที่ค่อนข้างจะหายากราคาช่วงนี้ก็ถือว่า รุ่งพุ่งแรงเลยทีเดียวนะครับ และอย่างที่สองก็คือบอนโบราณบอนสมุนไพรที่มีชื่อว่าสิงหโมรานะครับ ที่มีความเชื่อส่วนบุคคลเชื่อว่าช่วยป้องกันในเรื่องของภูตผีปีศาจนะครับ ใบมีลักษณะคล้ายหัวลูกศรนี่ครับโดดเด่นสวยงามนะครับ น่าสะสม แล้วก็ถือว่าเป็นบอนสมุนไพรที่ เหมาะกับสตรีอยู่ไฟมากๆเลยนะครับ ดูก้านใบของเขาก็ มีลักษณะลายเข้ม มีหนามนะครับ นี่ครับ น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับนักสะสมไม่ควรพลาดสำหรับบอนชนิดนี้นะครับ ยอดอ่อนของเขาก็จะชี้ออกมาลักษณะนี้ถือว่าดูดีเท่เลยทีเดียวนะครับ และชนิดที่3นะครับก็คือบอนสีกวนอิมนะครับ ชื่อ เป็นมงคลและก็ลักษณะใบของเขานะครับขอบใบ เป็นสีเขียวเข้มเป็นริ้วๆเป็นคลื่น พื้นใบส่วนใหญ่เป็นสีขาวนะครับ ก็ถือว่ามีความ ขาวเขียวดูสะอาดดูเป็นมงคล สวยงามและน่า อนุรักษ์และสะสมเลยทีเดียวนะครับ ราคาก็ ขึ้นอยู่กับลักษณะของทรงพุ่มนะครับเริ่มที่500 บาทเลยทีเดียวนะครับในบางพื้นที่นะครับ สำหรับนักสะสมบอนสีก็จะไม่พลาดสำหรับบอนสีชนิดนี้เลยนะครับเพราะมีความสวยงามน่าสะสม และเป็นมงคลนามด้วยนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับสำหรับบอน กวนอิมครับ การขยายพันธุ์ของเขาก็ แยกเง่าแล้วก็มีผ่าหัวนะครับก็ จะช่วยในเรื่องของการขยายพันธุ์ได้มากนะครับสำหรับการผ่าหัวนะครับ และชนิดที่4ครับก็คือบอนดำสตูลนะครับ ชมความสวยงามของพื้นใบของเขาที่มีสีเขียวเข้มตัดกับกระดูกใบสีเขียวนะครับ แต่กระแสที่ได้รับความนิยมก็จะเป็นเรื่องของ กระดูกสีชมพูนะครับค่อนข้างจะหายากและก็ค่อนข้างที่จะมีราคานะครับสำหรับต้นนี้ก็ ราคาอยู่ที่ 400-500 บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับบอนดำสตูลนะครับ กระแสความนิยมก็ ลองสังเกตจากร้านขายต้นไม้นะครับก็จะมีบรรดาบอนดำสตูลเหล่านี้ จำหน่ายขายกันอยู่ในหลายๆร้านเลยนะครับ โชว์ใบโดดเด่นใบเดียวนี่ครับดูลักษณะของพื้นใบ ที่แตกออกมาใหม่ๆอย่างเงี้ยครับสวยงามเลยนะครับ นักสะสมจะต้องคิดว่า ไม่มีไม่ได้แล้วสำหรับบอนดำสตูลครับ และอันดับที่5นะครับแก้วสารพัดนึกนะครับที่นำเสนอ ตรงนี้ก็เป็น แก้วสารพัดนึกตัวเมียนะครับซึ่งมีความโดดเด่นตรง ลักษณะกระดูกใบนะครับแล้วก็ขอบใบที่เรียวยาวตรงนี้นะครับ สังเกตได้ไม่ยากนะครับสำหรับแก้วสารพัดนึกด้วยความที่ชื่อที่เป็นมงคลนามนะครับ คิดอะไรก็ได้ดั่งใจหวังก็เลยกลายเป็นไม้ที่หลายๆบ้าน ชอบที่จะหามาสะสมในความเป็นมงคลของเขานั่นเองนะครับ และอันดับที่6นะครับ ว่านเสน่ห์จันทร์นะครับ ก็มีความเชื่อว่าเป็นไม้ที่มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมนะครับแล้วก็ถูกบรรจุอยู่ใน วัตถุมงคลนะครับ ตัวนี้ราคาก็รุ่งพุ่งแรงเลยนะครับกระแสไม้มงคล ว่านเสน่ห์จันทร์ถือว่า มาแรงจริงๆนะครับในช่วงนี้นะครับ สำหรับฟอร์มตัวนี้ก็ เป็นว่านเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับเต็มฟอร์มนะครับมีความสวยงามโดดเด่น เป็นไม้มงคลที่ นักสะสมกำลังค้นหาเลยนะครับ นี่ครับลักษณะใบเป็นรูปหัวใจนะครับ ว่านเสน่ห์จันทร์ ได้รับความนิยมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีความเชื่อในเรื่องของความเป็น ไม้มงคลเมตตามหานิยมนั่นเองนะครับ สำหรับ ความต้องการแสงของเขาก็อยู่ในร่มรำไรนะครับสำหรับว่านเสน่ห์จันทร์นะครับ ถ้าแดดจัดก็จะทำให้ใบของเขาไหม้นะฮะ นี่ครับลักษณะก้าน ของเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ ราคาก็เริ่มจะ พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับนักสะสมที่ยังไม่มีก็ต้องรีบแล้วนะครับตอนนี้ขอบอกไว้เลยนะครับ นี่ครับมีโชว์ใบสวยงามนะครับเป็นเสน่ห์ของเขาเลยนะครับ เสน่ห์จันทร์โกเมนครับ และอีกตัวหนึ่งที่ แพงเลยนะครับตัวนี้เป็นกลายด่างนะครับ ถือว่าแพงที่สุดในบรรดา 3 ชนิดนี้ครับไม่ว่าจะเป็น เสน่ห์จันทร์ขาวเสน่ห์จันทร์โกเมนแต่ตัวนี้คือ เสน่ห์จันทร์ด่างนะครับก็ กระแสไม้ด่างใบด่างนี่ก็ต้องยอมรับกันเลยว่ามาแรงจริงๆนะครับ นี่ครับให้ชมลักษณะความสวยงามนะครับ และ อันดับที่ 7 นะครับหน้าวัวใบหรือโชค9ชั้น ที่โดดเด่นตรงนี้ก็คือโชค9ชั้นที่เป็นใบด่างนะครับ ท่านที่กำลังเสาะแสวงหาไม้มงคลที่สุดยอด ความด่างสวยก็ต้องตรงนี้เลยนะครับ ชื่อที่เป็นมงคลนาม ใบก็ด่างโดนใจนักสะสมเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับ โชค9ชั้นนะครับ สำหรับใบด่างนี่ก็ถือว่า เป็นกระแสที่ต้องการของตลาดมากๆเลยนะครับก็ โชค9ชั้นก็เป็นไม้มงคลและค่อนข้างที่จะ หายากถ้าเป็นไม้ที่เป็นใบด่างนะครับก็ นำมาแบ่งปันกันตรงนี้นะครับ รีบหามาสะสมนะครับสำหรับ โชค9ชั้นใบด่างนะครับราคาพุ่งแรงเลยนะครับ และอันดับที่ 8 นะครับ ถุงเงินถุงทองครับผม เป็นไม้โบราณเป็นไม้มงคล ที่เชื่อว่าจะช่วยขับไล่คุณไสยได้ด้วยนะครับแล้วก็ ช่วยดึงดูดทรัพย์นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นไม้โบราณที่สวยงาม น่าสะสมจริงๆนะครับใบของเขาก็จะมี2สีนะครับ นั่นก็คือสีขาวๆเรียกว่าถุงเงินนะครับ ส่วนสีเหลืองก็คือถุงทองนะครับ ความสูงของเขาก็อยู่ประมาณ1เมตรนะครับ ความกว้างของใบก็ประมาณ30เซนติเมตรนะครับถือว่า น่าสะสม มีความสวยงามมีความเป็นมงคลเลยทีเดียวนะครับสำหรับถุงเงินถุงทองนะครับ ไม้มงคลนาม จากอดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ชมลักษณะทางกายภาพนะครับ สวยงามแปลกตานะครับมีความเป็นมงคล นักสะสม รีบเลยครับตอนนี้ราคาก็ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ ไม้ชนิดนี้นะครับ และอันดับที่ 9 นะครับคงจะปฏิเสธไม่ได้สำหรับ บอนสีชายชลนะครับเป็นไม้ที่ กระแสความนิยมนี้ถือว่า สุดยอดมากเลยนะครับ ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเขามีความสวยงามตรงลักษณะใบตรงนี้นะครับ นี่ครับลวดลายตรงนี้สวยงามอลังการงานสร้างจริงๆครับสำหรับ บอนสีชายชลนะครับ สำหรับกระถางที่พามาให้ชมนี้ก็ หลักพันเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยนะครับสำหรับบอนสีชายชลนะครับ ก็เป็นบอนที่ น่าอนุรักษ์และสะสมนะครับเป็นบอนที่โชว์ใบสวยงามนะครับ กระแสในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมานั้นถือว่า แรงจริงๆสำหรับ บอนสีชายชลนะครับ ครับผมก็นำข้อมูลมาอัปเดตความนิยมในช่วงนี้เกี่ยวกับไม้กระแสต่างๆนะครับก็คาดว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจสะสมไม้ ที่มีความโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีสันของใบ ความเป็นมงคลนะครับนำมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามรับชมในทุกๆคลิปนะครับ โชคดีมีชัยห่างไกลจากโควิด พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ